ครูเฉลิม เขียวพุ่มพวง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านปลวกสูง สพป พิจิตร เขตหนึ่ง เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ประวัติการศึกษา ครูเฉลิม สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ที่โรงเรียนวัดดายชโด อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด ที่โรงเรียนสามง่าม อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ที่โรงเรียนสามง่ามชนูปถัมภ์ อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และครูเฉลิมได้เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนตะพานหิน อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม และได้เข้าศึกษาต่อจากวิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ สำเร็จการศึกษาวุฒิปกสชั้นสูง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และครูเฉลิมได้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม วุฒิปริญญาตรีบริหารการศึกษา ประวัติรับราชการ ครูเฉลิมได้บรรจุเข้ารับราชการครูที่โรงเรียนบ้านยางเกี่ยวแฝก สาขาบ้านหนองกระโจม สปอ เทพสถิต สปจ ชัยภูมิ ตำแหน่งครูสองระดับสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ที่โรงเรียนบ้านมาบฝาง สปอ สามง่าม สปจ พิจิตร ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม เมื่อวันที่หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และครูเฉลิมได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านปวกสูง สพปพิจิตรเขตหนึ่ง อำเภอวชิรบารมี จังหวัดพิจิตร ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครูสมจิตเจริญวัย ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านปวกสูง สพปพิจิตรเขตหนึ่ง ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก ประวัติรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่โรงเรียนบ้านวังโป่ง ตำบลกำแพงดิน อำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตร ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนท่าแห ตำบลกำแพงดิน อำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตร และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คุณครูสมจิตเจริญวัย ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ณ โรงเรียนบ้านปวกสูง ตำบลบ้านนา อำเภอวชิรบารมี จังหวัดพิจิตร จนถึงปัจจุบัน คุณครูเฉลิมเขียวพุ่มพวง และคุณครูสมจิตเจริญวัย เป็นบุคลากรของโรงเรียนบ้านปวกสูง ที่ทรงคุณค่ายิ่ง ได้ทุ่มเทแรงกายและแรงใจในการอบรมสั่งสอนลูกศิษย์เสมอมา ส่งเสริมทักษะทางวิชาการ จนนักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ระดับจังหวัดและระดับภาคเหนือ อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ให้มีคุณธรรมและจริยธรรม เป็นคนดีและคนเก่ง สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุกำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางงานใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจชน